สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว ชุดแต่ง จี สามสิบหก ของ ยี่ห้ออะไรนะ Sigma Part นะครับเขาส่งมาให้ลองทดสอบดูอ๋อ เขาส่งให้ทดสอบผมก็ลองโอเค Sigma Part เนี่ยทำเจ้าตัว ตัว part ของ จี สามสิบหก ออกมานะครับเรื่องมีอยู่ว่า เคยไหมที่ จี สามสิบหก ของคุณเนี่ย คุณอยากจะใส่ศูนย์หน้าศูนย์หลังใหม่ที่ไม่ใช่ศูนย์หน้าศูนย์หลังเดิมเนี่ย คุณทำไม่ได้ไงคุณต้องแกะศูนย์หน้าศูนย์หลังออกมาปุ๊บแล้วมันโบพอมันโบปุ๊บ มันก็ไม่สวยใช่ไหม Sigma Part อ่ะก็เลยทำไอ้ไอ้ไอ้ชิ้นนี้ขึ้นมาเพื่อจะอุดรูไม่ให้มันโบนะครับก็มันก็จะดูดีขึ้นแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งคือบางทีเราจะติด scope อะกล้องขาอ่ากล้องขาเตี้ยคือ scope ยิ่งขาสูงอัตราเพี้ยนมันยิ่งเยอะนะครับ สำหรับ BB gun นะต้องบอกก่อนสำหรับ BB gun นะครับแต่ว่าถ้าสำหรับปืนจริงมันมันไม่เท่าไหร่ไงคราวนี้พอพอ scope scope ใส่ขาเตี้ยปุ๊บคุณจะติดศูนย์หน้าศูนย์หลังของมันคุณต่อเอาศูนย์หน้าศูนย์หลังออกปุ๊บมันก็โบนะมันก็เลยไม่สวยคราวนี้ผมก็เลยมีเจ้าตัวนี้มาลองนำเสนอดูมาดูกันต่อนะครับอ่าอย่างในภาพอ่าเห็นไหมมันติด โอเคบางทีเราอยากจะใส่ศูนย์หน้าศูนย์หลัง Magpul อย่างเงี้ยอ่า M-Bus อย่างเงี้ยใส่ไม่ได้นะครับก็ยังก็จะเป็นอย่างที่เห็นในภาพมามาดูเจ้า Sigma Part ทำยังไงบ้างเริ่มต้นนะครับเห็นหมุดตัวหน้ากับหมุดตัวหลังเนี่ยทำยังไงนะครับอ่าในภาพน้องลูกปลายก็จะตอกออกมาให้นะครับอย่างที่บอกครับมันทำไม่ยากไงแต่ว่าอันนี้คือให้น้องช่วยถ่ายนะครับจริงๆน้องเขาตอบไม่ได้บอกบอกตรงๆเลยน้องเขาตอบไม่ได้แล้วครับคือผมเอาน้องเข้ามาช่วยชี้จุดแล้วอยู่จุดจุดนี้นะอ่าตอกหมุดหน้าตอกหมุดหลังนะครับแล้วก็เอาหมุดเอาหมุดเอาหมุดขึ้นมานี่อย่างที่น้องลูกปลายชี้ให้ดูเห็นไหมอ่าหมุดหน้าหมุดหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับปึ๊บ อ่านะครับจากนั้นนะครับก็ดึงศูนย์หน้าออกเห็นไหม ดึงศูนย์หลังออกแบบในภาพโอเคไหมครับจากนั้นนะครับเราก็จะเอาเอ่อชุดอ่าชุดชุดอุดรูของตัว Sigma Part อะอุดรูของล่างมานะครับปึ๊บมานะครับอ่ะใส่ลงไปศูนย์หน้ากับศูนย์เอ้ยอ่าด้านด้านท้ายและด้านหน้าใส่เข้าไปจะเป็นแบบในภาพเห็นไหมแล้วเราก็ต่อหมุดนะเห็นไหมมันจะโล่งโล่งอย่างที่เห็นนะครับจากนั้นลองใส่ scope ดูซิโอเคไหมอ่ะนะคราวนี้เราไม่ติดไม่ติดศูนย์หน้าศูนย์หลังแล้วนะโอเคป่ะแบบในภาพนะครับอ่าหรือเราจะใส่ไอ้เจ้าอ่าสูอ่าเมื่อกี้เราใส่กล้องใช่ไหมขออภัยขออภัยเมื่อกี้เราใส่กล้องอันนี้จะใส่ศูนย์หน้าศูนย์หลัง M-Bus เห็นไง โอเคไหมสวยขึ้นเยอะเลยแล้วแต่คนชอบนะครับอ่าไม่ชอบก็ไม่ว่ากันเขาส่งมาให้ทดสอบผมก็ทดสอบให้ดูครับราคาไม่ไม่เท่าไหร่หรอกเอ่อไม่เกินห้าร้อยบาทหรอกเห็นเขาว่ากันอย่างนั้นนะหาซื้อได้ตามร้าน BB gun ชั้นนำทั่วไปโอเคนะครับขอบคุณที่ท่านได้รับชมคลิปนี้คลิปนี้อาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรมากแค่อุดหัวอุดท้ายต่อหมุดเท่านั้นเองนะครับโอเคครับขอบคุณครับ